สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับ ผู้ที่จะโชคดีถูกหวยลาวในวันศุกร์วันที่ ยี่สิบ นี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะ สลับไปที่ในช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับ ก็กลับมาพบกันนะฮะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นในสรุปหวยนะครับ ก็หลุดมาสองงวดแล้วเนาะ หลังจากที่เข้าบนล่างในงวดวันศุกร์นู้นเลยนะฮะ อ่ะ เข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปแล้วกันนะครับ ก็ในศุกร์นี้เดี๋ยวปรับสูตรใหม่แล้วกันนะครับ สูตรใหม่ผมก็ยังไม่ได้ลงคลิปให้หรอกนะ อืม ก็ทำหลังบ้านก่อนนะครับ ก็หวังว่าสูตรใหม่ในชุดสรุปเนี่ยหวังว่าจะมาแล้วกันนะครับ ก่อนจะไปดูในสรุปเนี่ยมาดูในสถิติที่ออกกันก่อนเลยนะครับ เนี่ยมันก็มีสอง สองนะ มันก็มาออกสอง สอง มีสอง มีสองนะครับ นี่มีสอง สอง แปด สอง สี่นะ อืม เนี่ยในตรงนี้นะครับเนาะ อ่ะ นั่นแหละ มันก็ เลขมันออกเหมือนกันเนาะ อืม อันนี้เป็นสี่ สามบนนะครับ สลับผลในงวดที่แล้วนะฮะ ก็จะเป็นในที่ ศูนย์ ห้า สี่ แปด นะครับ สอง สอง ก็พยายามดูเนาะ ตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะฮะ จะได้เข้าใจว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนนะครับ งวดที่แล้วผมก็เน้นให้หกคู่เนาะ ก็แล้วแต่บางงวดนะ บางงวดก็ไม่ได้เน้นหกคู่ให้นะครับเนาะ อ่ะ ไปดูในเลขที่ออกในที่ใน บน สอง สอง นะครับ บน สอง สอง ในก่อนหน้านี้นะฮะ ออกไปที่ใน เจ็ด หก สถิติเลขออกเหมือนกันเนาะ มันก็วนๆออกซ้ำๆอย่างนี้แหละนะครับ ถัดมาเป็น เจ็ด ห้า แปด สี่ สี่ นะฮะ แล้วก็ เก้า เก้า อืม มันอาจจะมาเบิ้ลอีกก็เป็นได้นะครับเนาะ วันพระด้วยเนาะ หวยลาวงวดก่อนนะครับเนาะ แต่มันก็ไม่ได้ออกเลขเบิ้ลนานแล้วเนาะวันพระนะฮะ แล้วก็เอองวดนี้ก็อาจจะเป็นเลขเบิ้ลหรือเลขพี่เลขน้องก็ได้นะครับเนาะ ก่อนหน้านี้นะฮะ สอง สอง เป็น ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง นะครับ ถัดมาเป็น เจ็ด หก สี่ สาม นะครับ แล้วก็ ห้า สี่ นะครับ นี่ สอง สอง บนนะครับ ออก เลขพี่เลขน้องนะ หรือเป็นเลขเบิ้ลหรือจะมาสี่จะมาอีกนะครับ อืม ก็ไม่แน่นะครับเนาะ ไปในก่อนหน้านี้อีกนะฮะ ที่ออก สอง สอง ก็จะเป็นในที่ใน ศูนย์ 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 หนึ่ง สอง นี่ อันนี้ตองสองเลย นะครับ ถัดมาก็จะเป็นในที่ใน แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ อ่ะ เนี่ยครับ มันก็อาจจะมาสี่อีกก็ได้นะ หรือเป็นเลขพี่เลขน้อง เก้า ศูนย์ ห้า สี่ สี่ สาม นะครับ ต่อไปก่อนหน้านี้อีกนะครับ ออก สอง สอง เหมือนกันนะฮะ ก็จะเป็นในที่ใน สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า สอง สอง นะครับ ถัดมานี่ก็จะเป็นในที่ใน สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง นะครับห้า ห้า หกนะครับอืมเนี่ย ทั้งสามช่วงเนี่ยเป็นเลขพี่เลขน้องทั้งนั้นเลยนะฮะห้า หก เก้า ศูนย์ ห้า สี่ สี่ สามมันก็ไม่ได้ซ้ำกันเลยนะเลขพี่เลขน้องในตรงนี้มา สาม สี่ คู่เนี่ย ไปดูในก่อนหน้านี้อีกนะฮะจะเป็นเลขพี่เลขน้องไหมนะครับก็ออกบ่อยนะครับนอกเลขออกสอง สองบนนี่ ก็จะเป็นที่ในสาม สี่ หก สาม สอง สองถัดมาเป็นเจ็ด สาม สาม แปด หนึ่ง หนึ่งอืมนี่ไม่เลขพี่เลขน้องแต่ก็เป็นเลขเบิ้ล นะครับแล้วก็เอาอีกสักช่วงหนึ่งแล้วกันนะมันออกเยอะนะครับ ยกมาตัวอย่างแค่คร่าวๆเท่านั้นนะฮะ ก่อนหน้านี้เป็นสี่ หก สาม เก้า สอง สองเนาะแล้วก็ถัดมาเป็นแปด อ่าสอง แปด เก้า หก เก้า ห้านะครับ อ่ะและนี่ก็จะเป็นสถิติทั้งหมดนะครับที่เลขออกบนสอง สองงวดถัดมานะฮะพอจะเป็นเลขไหนไปได้บ้างนะครับนี่แหละนะครับที่จะออกซึ่งเท่าที่ดูในตรงนี้แล้วนะฮะก็มีแต่เลขเบิ้ลเลยเนาะนะครับแล้วก็เลขพี่เลขน้องนะฮะเลขเบิ้ลนี่ก็มีเก้า เก้าเนาะหนึ่ง หนึ่งอ่าก็ซื้อเบิ้ลตัวอื่นแล้วกันเลขพี่เลขน้องนะครับถ้าจะมาจริงๆนะครับมันก็ ไม่ซ้ำกันนะครับซึ่งมันมาแล้วก็มันเป็นมา หนึ่ง สองอ่ะยังไม่มา สอง สาม ยังไม่มาสาม สี่ไปแล้วสี่ ห้าไปแล้วห้า หกไปแล้วหก เจ็ด เจ็ด แปด แปด เก้า เก้า ศูนย์ก็ออกไปแล้วเนี่ยเลขพี่เลขน้องถ้าเกิดจะมาจริงๆนะฮะ ห้าคู่นี้นะครับซื้อไว้ติดไว้แล้วกันนะครับแล้วก็ขอให้มาแล้วกันถ้าเลขเบิ้ลจะมานะครับมันมาหนึ่ง หนึ่งมาเก้า เก้ามันก็ไม่ได้ซ้ำกันเลยหนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้าอ่ะมันข้ามตัวไหนไปนะครับก็จะเป็นที่ในศูนย์ ศูนย์ ใกล้เคียงกับเก้า เก้าก็ต้องเป็นแปด แปดใกล้เคียงหนึ่ง หนึ่งก็ต้องเป็นสอง สองเนี่ย ก็ถ้าเลขพี่เลขน้องมาถ้าเลขเบิ้ลมานะครับก็ลองนำไปเปรียบเทียบกันกับในชุดสรุปก็ได้นะครับอ่ะชุดสรุปก็ไปดูกันได้นะครับ มาพบกันนะครับสำหรับในที่ในสรุปหวยนะครับก็หลังจากที่ได้ดูสถิติกันไปแล้วนะฮะและก็ในสูตรสองตัวแล้วก็สามตัวในก่อนหน้านี้นะฮะสูตรสามตัวก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะก็กดย้อนหลังคลิปไปดูก็ได้นะครับเนาะคลิปก่อนหน้านี้ที่ลงให้ไปแล้วนะครับมาดูนะฮะสรุปในวันนี้แล้วกันนะครับก็ปรับสูตรใหม่นะเพราะว่ามันก็หลุดไปสองงวดแล้วเนาะตั้งแต่เข้าบนล่างในวันศุกร์ที่แล้วนะครับเนาะหลุดไปสองงวดข้ามมาอีกวันศุกร์หนึ่งอ่ะวันศุกร์เลขเข้าบ่อยนะฮะหวังว่าศุกร์นี้จะเข้าแล้วกันนะครับวันศุกร์ที่ยี่สิบนะครับมิถุนายนนะฮะปีหกแปดวันนี้เนี่ยให้เลขเด่นไปก็จะเป็นที่เด่นสี่ เก้า ห้า เด่นสี่เด่นเก้าเด่นห้านะฮะก็หวังว่าจะมาสักตัวแล้วกันนะฮะงวดที่แล้วดิไม่มีไม่มาสักตัวเลยนะครับเนาะอ่ะงวดนี้แหละขอให้มาขอให้เฮงๆปังๆแล้วกันนะครับสำหรับในลาวพัฒนาในวันนี้นะครับวันนี้ก็ อาจจะเป็นเลขเบิ้ลหรือเลขพี่เลขน้องก็ได้เนาะนะครับเนาะอ่ะใครชอบก็ซื้อไว้แล้วกันนะครับเนาะย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อนะครับเนาะ สาม สองตัวเออจับสองตัวก่อนดิรีบไปไหนนะนะครับสองตัวก็เป็นที่ได้สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่เจ็ด สี่เก้า แล้วก็สี่เอ้าว่าจะเขียน ซี ซี ไหมคือเขียนแบบ สี่แปด นะครับ ก็อาจจะออกเลขเดิมก็ได้เนาะหวยลาวออกเลขเดิมก็บ่อยอยู่เด้อนะฮะแต่ก็นานๆเนาะ เหมือนงวดที่แล้วแหละนะไม่คิดว่ามันจะมาเบิ้ลนะก็มาเบิ้ลเนาะวันพระหวยลาววันพระไม่ได้เบิ้ลนานแล้วนะครับและนี่ก็จะเป็นในที่ในเด่นสี่นะหรือใครชอบในเด่นสี่ก็อาจจะซื้อไว้ติดไว้แค่ในหกคู่นี้ก็ได้นะฮะคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกเนาะไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะนะฮะจับไปหลายตัว ส่วนอีกชุดหนึ่งนะฮะก็จะเป็นในที่ในเก้าหก เก้าแปด เก้าห้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าเก้านะครับสลับในเด่นเก้า อ่ะถ้าเก้ามานะฮะก็ขอให้มีอยู่ในหกชุดนี้แล้วกันนะครับขอให้มาตรงๆออกตรงๆเลยแล้วกันนะครับสำหรับในที่ในตรงนี้นะครับยังไงก็ขอให้ถูกขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในชุดในเด่นเก้าส่วนตัวกันนะครับในวันนี้ ก็กันไว้นะครับในที่ในห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก แล้วก็ห้าแปดนะครับสำหรับในชุดเด่นห้าก็ขอให้ห้ามาแล้วกันนะครับขอให้มีนะขอให้โชคดีนะฮะเข้าเฮงๆปังๆขอให้เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับหลังจากที่ไม่เข้ามาสองงวดติดเนี่ยวันนี้ก็ขอให้เข้าบนเข้าล่างเลยแล้วกันนะครับนั่นแหละนะครับวันนี้นะครับก็จะเป็นในที่ในสูตรใหม่นะครับสูตรใหม่เนาะเพราะว่าไม่เข้ามาวันจันทร์ก็ไม่เข้าวันพุธก็ไม่เข้าวันศุกร์ขอให้เข้าขอให้ถูกกันแล้วกันนะครับส่วนในสามตัวเป็นสอง เก้าเก้า หก ห้าหก เจ็ด ห้าแปดนะครับสลับในสามตัวในชุดแรกนะหรือใครชอบในชุดนี้ก็ซื้อไว้ติดไว้ติดไว้ได้น้อยแล้วกันนะฮะพอได้ลุ้นโอกาสเข้านี่มันก็มีน้อยนะครับส่วนอีกชุดหนึ่งเป็นศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ สอง แปด สี่ ห้านะครับ อ่ะสามตัวสามชุดติดไว้แล้วกันนะครับอาจจะลองนำไปเปรียบเทียบกันนะฮะกับในสถิติหวยที่ออกล่างก็ได้นะครับลองมาเปรียบเทียบกันนะครับเนาะอ่ะยังไงก็ขอให้โชคดีกับหวยวันศุกร์แล้วกันนะครับ หลังจากนะฮะที่ได้ดูชุดสรุปกันไปแล้วนะครับในงวดที่แล้วนี่เลขออกล่างนี่เจ็ดเจ็ดนี่ออกน้อยมากเลยนะครับซึ่งผมก็คิดว่ามันจะมาสองนะก็มาจริงๆนะครับเสียดายไม่ได้จับไปให้สอง สองนะนะครับในตรงนี้นะครับสรุปก็ไม่ได้เน้นสองนะครับเนาะนะฮะมาดูในล่าสุดนะฮะเลขที่ออกในที่ในล่างนะครับ เลขออกล่างนะครับในที่ในสี่แปด สี่แปดออกล่างก็ออกบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับเนาะ ศูนย์ ห้าก็ลองนำไปเปรียบเทียบกันกับในชุดสรุปได้เด้อนะครับก็ดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเนาะจะได้เข้าใจว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนนะฮะที่ผมเน้นให้นะครับในชุดสรุปเลยเด้อนะฮะ ก่อนหน้านี้เลขที่ออกสี่แปดล่างก็จะเป็นในที่ในสี่ สอง สี่ แปด สอง หนึ่งถัดมาเป็นศูนย์ สาม สอง แปด หนึ่ง หนึ่งอืมอาจจะอาจจะเป็นเบิ้ลอีกไหมนะครับเนาะอ่าในตรงนี้ ก่อนหน้านี้นะฮะก็จะเป็นนะครับในที่ เจ็ด ห้า สี่ แปด แปด สามนะครับแล้วก็ถัดมาเป็นสาม สี่ ห้า ศูนย์ ห้า เก้าอืมนะฮะ แต่ตรงนี้งวดนี้ใกล้เคียงเนาะสี่ แปด สอง สี่ แปด สองเนาะอืมเนี่ยหรือว่าสองจะมาอีกนะฮะ สอง แปดหรือเปล่าเหมือนกันไหมนะครับเนาะ แต่ที่แน่ทั้งสองช่วงนี้ ก็เลขไม่ได้ออกใกล้เคียงกันเลยเนาะนะฮะ ไปดูในก่อนหน้านี้อีกนะครับ ก็จะเป็นในที่ในสอง ศูนย์ สี่ แปด ห้า หกถัดมานะครับก็จะเป็นในที่ในเจ็ด แปด หนึ่ง แปด ห้า เจ็ดนะฮะ แล้วก็จะเป็นนะครับในที่ก่อนหน้านี้นะครับเป็นหก สาม สี่ แปด สอง หก แล้วก็ถัดมาเป็นเจ็ด หก ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็อีกสักช่วงหนึ่งนะฮะเลขที่ออกสี่แปดล่างนะครับเป็นเก้า เก้า ห้า สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ถัดมาเป็นเก้า สอง แปด ศูนย์แล้วก็หก หกนะครับ ซึ่งเท่าที่ดูแล้วนะฮะเท่าที่ดูแล้วว่าผมเห็นว่าในสองช่วงนี้มันเหมือนกันนะครับซึ่งเหมือนกันยังไงนะฮะมันก็ล่าสุดนี่มันเป็นในที่ ในสี่แปดสองนะครับหลักพันหลักร้อยหลักสิบ อ่าอ่านี่ด้วยหลักพันหลักร้อยหลักสิบสี่แปดสองเหมือนกันนะฮะ สี่แปดสองเหมือนกันนะครับซึ่งก็บังเอิญว่ามันมีในหนึ่งในหลักสิบเหมือนกัน หนึ่งในหลักสิบเหมือนกันอันนี้หนึ่ง หนึ่ง อันนี้หนึ่ง ศูนย์นะฮะอ่าหรือว่าล่าสุดจะเป็นหนึ่ง สาม หนึ่ง สองนะหรือหนึ่ง เก้าเนาะใกล้เคียงกับในตรงนี้สองก็มาล่างเนาะสอง ศูนย์ อันนี้สอง แปดเนาะเออนะฮะ อ่ะก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับ ว่ามันพอจะมาเลขไหนจะเป็นหนึ่งนะฮะสองไหมที่จะมานะครับ แต่ผมก็ว่ามีลุ้นนะเลขหนึ่งกับเลขสองนะครับ ใครชอบก็ลองนำไปจับนะฮะลองลองนำไปเปรียบเทียบกันกับในสรุปก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะฮะชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันนะบางทีหวยออกมาแล้วก็อาจจะไม่มีในนี้เลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ล่วงหน้าเนาะว่าเลขมันจะออกในตัวไหน ถ้าผมรู้ว่ามันจะออกตัวไหนเดี๋ยวผมก็ให้ไปคู่เดียวแล้วนะครับชอบก็นำไปซื้อไม่ชอบก็ผ่านได้ใครที่โชคดีถูกหวยแล้วก็อย่าลืมนะฮะนำเงินที่ถูกหวยโชคดีไปทำบุญทำทานได้เด้อนะครับเนาะอ่ะแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ